ก็สวัสดีชาว Free Fire ด้วยนะครับ นี่เราก็จะมา เล่น rank 44ในเซิร์ฟอินโด ว่าเราเนี่ยจะตึงไหม แต่ว่าผมเดาว่าก็น่าจะไม่ตึงแล้วเพราะว่า อยู่ rank bronze นะฮะ เพิ่งกลับมาเล่น โอเค ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราพาทวนก่อนว่าชุดเราเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็จะมีตามนี้นะ พอมีใส่แต่ว่าไม่ตึงมาก อุ้ย มีกล้ามแดงด้วย พูดแล้วไม่ต้องล่ำไรนะ ไปเจอกันในเกมเลย โอ้ เจอบอทปะเนี่ย ก็น่าจะบอท แต่ทีมเราเนี่ยไม่น่าบอทนะ อาเชฟอ้าว เฮ้ยโป้งโอ้ว้าว โอ้ว้าวโอ้ หัว เอ้า โดนสวย double kill ดี ไอ้ยา M4 แล้วกัน เอา เฮ้ยเจ็บ ใจเย็นดิพี่ชาย ปุ๊บโอ้ อ้าว ลวง เจอบอทนะฮะ ยังว่าแหละ นัดอินโดกลับมาเล่นใหม่ แต่อยู่แรงบอลอะ เจอบอทอยู่แล้ว มาได้จับสไนแล้ว โอ้โอ้ ไอ้เพื่อนอย่าเพิ่งยิงดาวดิ ขอคิวบ้าง โอ้ล่วงแล้วหนึ่ง โอ้ล่วง ตัวท้ายขอ ตัวท้ายขอ นี่ยิงไม่โดนแต่ตายเฉย ตอนนี้นายปล่อย เราเอง ไหว รูมิจิน ปูมิจิน ปูมิจิน เจ็บอันแน่ เอาเฮ้ยว่าวว่าวดอกเดียว กระตุก โอ้เพื่อนรัด วูฟ วูฟ เอา โอ้ ได้คิว4ตัวเอง โอ้เพื่อนอ่ะ บอทชัวร์ตานี้ ดูทรงแต่งตัวน่ะ คืนมันก็บอทเหมือนเดิมครับ เอาเฮ้ย ทำไมแหลก คลายเครียดครับ เล่นเซิร์ฟวินโด เล่นไทย แพ้มาเยอะ เอา โทรศัพท์ค้าง โอ้ย มาแล้ว นี่ไง headshot ดิ นี่ไง เอา ยิงหัวยากเย็นจัด บอกกับสาวๆไม่ต้องมาช้าก็ไม่ใช่คาสโนว์บอย ที่คิดคนเดียวที่ผมจะรักก็ไม่ต้องช้าก็ไม่ต้องน้อย แล้วผมไม่เคยจะหวั่นไหว จริงใครโดนแนวดิเซิร์ตไป โอ้ กูกลัว ว้าวแล้วก็ว้าวแล้วก็ว้าว เอาตอด มา แดง โอ้ แดง โอ้ โอ้โห อย่าว่าแต่แดงเลยครับตัวยังไม่โดนเลย โอ้ งัดอะไรวะ อือหือ เราไม่ใช่สายไฮไลท์ซะด้วยสิ โอ้ดาวไปแล้วหนึ่ง เออ ตัวท้ายเดินหัวอย่างดี ไว้โทษเพื่อน ไม่ได้มีเจตนานะครับอย่าดราม่านะ ไข่มันเบิ้ลรถอะไรตอนนี้วะ โอเคมา ต่อ ฮึฟโอ้ว้าว เออ สวย น็อกคู่ดีครับ ไม่โดนหัว ว้าว โอ้ เรียบร้อย ควอดด้าคิว นิ่มจัดบอท <laughs> ทำไมเจอจะบอทวันนี้อ่ะ โอ้ย ไปไหนหมดอ่ะ เอาวิ่งมางี้ก็ดาวดิพี่ โอ้ไม่โดน โอ้ ดาวหนึ่งดาวสอง ตัวแรกผมเก็บให้เองพี่ งัดไปโดนอีก เรียบร้อย ก็เจอแต่บอทนะตานี้อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมารีวิวเซิร์ฟอินโดนะครับ ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง ก็นี่นะครับ ก็ของจากเซิร์ฟไทยนั่นแหละ ก็หมดเยอะกว่า แน่นอนชัวร์แล้วก็จะเป็นแบบแพ็คเสียงนะครับ แบบช่วยด้วย แบบ GG เพื่ออะไรแบบนี้นะครับ เหมือนของไทยนั่นแหละแต่ว่าเป็นภาษาอินโดนะน่าเป็นวงเคป๊อปอินโดตอนนี้ครับคุณดู ปักธงฮะถ้าเซิร์ฟไทยมางี้นะ ไม่ใช่ของแรชัวร์ GM ตัวบนอะถ้ามาแบบนี้นะถ้ามาแบบเหมือนตอนนั้นแบบประมูลอะได้อยู่นะ จะเป็นก็จะประมาณนี้ครับ กิจกรรมเซิร์ฟอินโด ไม่น่าจะมีแล้วนะครับโอเค ไม่มีอะไรแล้วโอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการมาเล่นชิวๆปั่นคนในเซิร์ฟอินโดนะครับก็ใครที่อยากให้ผมทำแบบคอนเทนต์อะไรแบบมีคอนเทนต์ดีๆ แล้วก็สามารถแนะนำมาได้นะครับผม และสามารถติชมได้นะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดเนี่ย ทางผมเนี่ยต้องขออภัยและจะนำไปปรับปรุงนะครับแล้วไว้เจอกันจู้